ไปดอกหยวกดอกหยัง
เปลี่ยน
สวัสดีครับพี่น้องผมพรานเม่นครับมื้อนี้ พรานแชมป์มาจากไป โรงเรียนมาครับ มื้อนี้ก็เลย พาพรานแชมป์มาใส่เบ็ด ทงบันดอนครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
ครับ เนี่ยครับผมเนี่ยครับ ไปชั่นกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับ พรานเม่น 30ครับพรานแชมป์30ไปชั่นกันครับผม ผู้ใดได้ มืออื่น ผู้ใดได้หลายกว่าครับผู้ใดได้กบมีเบ็ดกบคนละหลังครับผม มีเบ็ดกบคนละหลังครับผู้ใดได้กบ ชนะ ผู้ใดบ่ได้กบแพ้ครับโดดน้ำเมืองอื่นเศร้าครับมายาม ตี 5ครับผม <laughs> นี่ครับ รอชมครับผม ว่าจะเป็นยังไงครับ
ใส่ขากล้อง
สวัสดีครับพี่น้องนี่ครับผม พรานเม่นครับ
รอเบิ่งว่า ผู้ใดสิได้โตนน้ำมื้ออื่น ประชันกันครับมื้อนี้
เจ้ามือนี้ส่งคืออยู่ครับผม
ป่าเนาะบรรยากาศเป็นใจ
เจ้าใส่มาใส่แล้วนี่ หลังแรกครับผมพรานเม่น มีแตนมาแล้วพี่ เบิ่งดีๆนะเด้อ โอ้ครับบรรยากาศครับผมโอ้ คุณครับพรานเม่นครับผม บรรยากาศ ท้องทุ่งนาฮะ
น้ำได้
น้ำไหลเพิ่นวะ อีหลีครับผมน้ำไหลอีหลี อ้อมให้นี่ ใส่ยังสิบ่พอ50หลัง เจ้าใส่ฟังนี่ข่อยใส่ฟังนี่ หันหลังใส่กัน
ย่ำยาม มันก็บ่เห็นไม้ไปไม้มันตัว
วะ
ย่ำยาม
ใส่เลยก็ได้ ข่อยไปหาไม้ใส่แถวสูงๆ นี่ไหมพี่มิน
ใส่
ฮะ
ใส่กันพูดกันดังกัน
อ๋อพี่ใส่ไปหันหลังหนึ่งจิ ใส่วะ
อันนี้ตัวหนัง
บ่แม่นนึกว่าได้ฟังนี่
ใส่สลับกันเอาตัว
น้ำเลย นี่ครับ หน้ามันหลุมๆเนาะครับพี่น้อง มันก็เลย เขียวอยู่ครับ มือนี้ ส่งคือ โอ้นางทองสี <laughs> บึกได้รักใกล้ตีเขา
ฮะ
<laughs> เขาประกาศ
เงี้ยบ่ บาดดิ
เขาประกาศ เห็นบ่
โอ้
บรรยากาศสุดยอดครับ ได้แล้วครับผม
เดี๋ยววิ่งครับพี่น้อง
ครับตะเวนซองหนาย่างคักครับ นี่ครับผมน้ำเกือบลวดกันแท้หากันครับ ขอยย่านอยู่เด้อน้ำเป็นจังซี่ <laughs> เจ้าระวังไปฟอดตุ่มลงหั่นดิ ครับผม นี่ครับผมโคตรเจ๋วครับผมเห็นฮอดถนนหมดครับ พี่น้องติดตามเบิ่งโลดเด้อครับผม
ต่อไป ว่านใส่ปลาตัด
น้ำบุกย่างร้ายครับผม คืออยู่เด้มื้อนี้ เบิ่งครับคอนเทนต์ใหม่ครับผม คนละ30หลังว่าผู้ใดสิได้ผลประกอบการหลายกว่ากัน ผู้ใดได้หน่อยครับมื้ออื่น มีตอนมายามยามมื้อเช้าครับมีโดดน้ำแท้ครับมื้ออื่นครับ เช้าๆเลยครับตี 5หนาวๆนี่แหละพี่น้อง มันค่อยสิจวดครับผม <laughs>
แตก
นี่ครับผมว่าหลังนี้แล้วครับสิยุดยุดยุดอยู่อะมื้อแลงอะค่อยเบิ่งรถ มื้อแลงใส่อันนี้มาดีกว่าเข้าไป
งานนี้
ครับผม พานเม่น
แสดงว่ามีคนมาใส่มีคนมาใส่
แม่น
ตายเลย
เอ้าเขาอาจสิอันนี้ก็ได้ครับ ปลามันกินคนละเวลากันนะครับ ถ้าเขาขึ้นสูงแล้วมันกินดีเลยครับเนาะ
ซุปแป้งทอดนี่ <laughs> เจียว
ครับพรานเม่นครับ ครับใส่แล้วครับ พูดแล้วครับ
สู้ไปเขา
<laughs> แตก ครับผม พรานเม่นพอไม้แล้วครับผม มันบ่อนมองไหนแซ่มองหันครับก็ยังเบ็ดกบครับ <laughs> เบ็ดกบมันโตนมองไหนแซ่มองหันครับอันนี้มันบ่อนมองไหนแซ่มองหันครับ
ป่าบอล
บัวบ้าบัวบ้า คือ
ไปครับผม ตะเวนไก่สีลงแล้วเนาะ
ครับผม พรานเม่นใส่ท่านในเบิดอยู่ครับตะเวนไก่สีลงนะครับ
ข้างหน้า แหวกยากในป่าข้าว
นี่ครับ ช่วงนี้พรานเม่นหากินทางโคกบ่ได้ครับผม ลงมาหากินทางน้ำครับ เข้าไปใต้เห็ดในโคกกันโอ้
คนหลายโพด
คนหลายโพดครับเมื่อนั้นมันใส่หลายไว้ขี่ใส่กระติกน้ำ <laughs> กระติกน้ำมั่งอยู่หลังรถกระบะระวังดีๆด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวพรานเม่นผสมหวานเย็นให้ <laughs> มีหอดตอนเหรอ
นมเย็นเลย <laughs> ยังยาวเลยกันเลย โอ้รั่วหัวมวนครับพี่น้อง
ครับแม่นครับ คันเว้าบ่ม่วนก็จักสิเบิ่งเพื่อหยังเนาะครับเนาะ
เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราเว้าม่วนๆให้พี่น้อง บ่อนแล้วพี่ <laughs>
ผมยังบ่อน
บ่อนหม้องไหนใส่หม้องหันครับ <laughs> ทีมงานนี่แจ๋วบ่ครับพูนๆๆเบิ่งมันสิมาใส่กันตัวทางพู้น นี่ นี่ครับผมบรรยากาศครับโอ้ นี่ครับ อีเดียวเซิน นี่ครับดวงอาทิตย์ โอ้สุดยอดครับผม ถือกับใบเขาเหลืองกำลังเขียวงามพอดีเลยครับ บรรยากาศบ้านทุ่งเฮาครับมื้อนี้
ไป กบสามตามเลย
ไหนครับไหนครับ
เดินกูกูเนี่ย
ครับ เดินโกโก้ วันนี้ละ นี่ละเดินต้นมะขาม
เดินต้นมะขาม
มันอยู่นี่ละ พันอุ้มบุญ โอ้
เอา
ปลายเขา ถือแสงแดดครับเหลืองอ้อยๆเลยครับผม
สวยงาม
ครับผม
ไปครับ
ครับ3 ปีแล้วน้อที่น้องอยากขอบอกฮักกับเอื้อย แอบฮักแอบมองพี่อยู่เรื่อยๆพี่สาวมอปลายอยากหูใจเอื้อยเด้ มักสาวรุ่นพี่มันคงสิดี คือใจคิดว่า หากพี่สาวเอื้อยบ่หัวซาคงได้เป็นแค่พี่สาวน้อง ชาย ครับผม เพลงไม่ผมครับเกินไม่ซื้อ ล่อไม่ล่อหยังครับล่อของอัดครับ
คือเพลง
มักสาวรุ่นพี่
มอ
ครับของพานแชมป์ครับผม มักสาวรุ่นพี่นะครับ
รุ่นพี่
ฝากติดตามแน่เด้อ
มานั่งกินเค้กอยู่ที่เถียงนา
ครับ ข่อยเกือบตกน้ำ ครับผมพานเม่นใส่ไก่หมดแล้วครับ เดี๋ยวรอเบิ่งพานแชมป์ใส่ครับผมว่าสิเป็นยังไงครับ
นี่ครับพี่น้องหลังจากผมใส่เสร็จแล้วครับต่อไปเป็นพานแชมป์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พานแชมป์สิมาใส่ประชันกันครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
ประชันกันครับผม นี่ยัง โอ้ย
คือ ครับบรรยากาศพี่น้อง ทุ่งนา
ทุ่งนาป่าบอน แดงย่างไรครับ
เลี้ยงหน่อย อุ่นท้อง ใส่เงี้ยเป็นปีครับ
เป็นปีครับ เป็นปีก็มาแล้ว
นี่ครับวิถีวัยรุ่น บ้านเราครับ หาอยู่หากิน ยามแลงก็หันหน้าไปทางนี้ ฮอดเวลาเรียนก็ไปเรียนครับพรานแชมป์ครับ หลังจากไป โรงเรียนมาแล้วเฮ็ดธุระ เรียบร้อย กลับมาก็มาใส่เบ็ดครับ ให้พี่น้องเบิ่งกัน
FC บ่ตามหาเลยสิครับ
FC ติดตามมาเด้อ ช่องใหม่ ช่องหยังพรานแชมป์
ผู้บ่าวไทบ้าน อีสานใต้ตอนบนครับล่างนิด
ใน
ๆนี่ครับผมช่องไม้ครับผมติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องใหม่
อันใดบ่ดีก็สิแก้ไขครับผม
มื้อนี้พรานบายบ่ได้มาครับไปฉีดวัคซีนครับ
ครับผม ผ่านไปไปฉีดวัคซีนครับ ป้องกันโรคโควิด โคดาก
อังเล่ม
โคดากครับผม
มีด <laughs> ลืมมีดครับ ครับผมไปครับน้อง เสียงรถไถอยู่ทางใดวะตบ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  เสียงอะไรดีๆ เสียงปลาเข็งครับ แป๊บนึง ตะเวนใกล้ทะเลสิตกดินแล้วฟ้า พี่น้องฟ้า ตะเวนครับตะเวน บรรยากาศครับ ต้องใส่เกือบบูทมาเนาะ บ่ได้ใส่เกือบบูทมา น้ำสีลวดกันแท้หน้าแล้วถ้าตกมาอีกนี่ลวดแท้เนาะ ไปครับผม น้ำทางนี้ครับ อ้าว <laughs> บักสิ่งตัวนั้น อู้นขี่รถมาใส่พุ่น บ่แม่นคันดังคันทางหลัง ยอดเขากำลังออกห่วงครับ
พี่น้อง ต้องใส่มันคือเป็นหญ้าอะไรแล้ววะ
นั่นละ บ่ให้มันกินหรอก
ฮะ
แบกยาวแล้วปลาผืน เด้ เด้ งาใหม่ อู้ห่างลิ้นดีๆว่ะ
ทางใส่แต่ว่ามันหก หกแต่ว่า
ก็แบกออกใส่ได้อยู่
น้ำลึก
แก้ว
กาบเนาะ
<laughs> นกอันนั้นคือบ่มีวะ มันฮ้อง นกตุ่มคือนกอิหยังเขาเอิ้น นกอันนั้นบ่
นกไอ้นกตูม
อืม
นกตูมนกตูม
เขากำลังงามเลยว่ะ นี่หยังอ๋อ
พี่น้อง ตอนนี้กำลังตกดินครับผม
ตะเวน
ตะเวนกำลังจะตกดิน พอดีแล้วครับ
ใส่ตะเวนจั่งสิคืออยู่ เจ้าแมงปอ ไปอีกต่อ พระอาทิตย์ก็ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆงามงาม นกกระทุม มึงนกมากินยอดเขาอันมันเหลียง อ๋อ มดแดงมันก่อนน้ำ ต้นหญ้า ย่างถือมันกัดตีน ปลาเลียนรัวๆๆว่ะ ไปบ่หัน ว่านไปใส่คำกลับมาคำพอดี ฝนตกเนาะว่านเนาะ ว่าสิบ่ได้ใส่แล้วเด้อว่ะ
แจ้งว่าถือว่าได้ดิ
เย้ ฝนแย่เสียดฝนตกเนาะ ตกกลางแห้งเลย เคยรถแล่นวืดๆ นี่หญ้าเริ่มมาแล้วเด้อ โอ้สิยุ่งตัน
ย่ามันกัด
เออ มันคันแล้ว คันจริงๆ
โคตรซุปเปอร์โคตร ขั้นของซุปเปอร์
ดอกสโน โอ้แม่ดอกสโน ใส่ได้หมดแล้วนี่แบกมันดีๆ ผักบุ้ง เคี่ยวผักบุ้ง
โอ้ว่าพี่บาทมันคือตื่นว่ะ
ยัง
นาฬิกาปลุก
<laughs>
ไปว่า
โทรศัพท์มันแตกมันทันได้ซ่อมอยู่
ทางสี่เหลี่ยมเดี๋ยวแม่น
แม่น ตามตอนใส่เบ็ดกบครับพี่น้อง